ผมปุ้ยเฮงดีโมบายนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนรักของผมได้ท้ามานะฮะในการทำไอซ์บัตเจ็กนะครับ เราก็ เพื่อนผมก็คือหมอโต้นะฮะ นพดลธนาธิศักดิ์นะครับ วันนี้เราก็มารับคำท้านะฮะเพราะว่าก็ทิ้งเวลามาหลายวันละนะครับ เพื่อที่จะร่วม ทำบุญนะฮะของผมเองก็ชอบที่จะทำบุญทำทานเหมือนกันนะครับ เราก็มาเริ่มเลยนะครับ โอเคพร้อมนะครับ พร้อม ลุยเลย ใช้ได้ สุดยอดทีนี้ ผมก็ขอท้าต่อนะครับ บุคคลที่ผมจะท้าก็คือ พี่ชายสุทธิรักษ์นะครับ อีกคนนึงนะฮะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เขาต่อนะครับพี่ต่อหรือต่อพันนะครับคนแรกนะครับ คนที่สองก็คือ ท็อปของแห่งเสียงทิพย์นะครับ ร้านหนังสือเสียงทิพย์นะครับ คนที่สามก็คือโจ้ ร้านทองดีเฮงนะครับ แล้วก็ท้าไปถึงลูกค้าของเฮงดีโมบายด้วยนะครับเรามาร่วมทำบุญกันนะครับถ้าเป็นลูกค้าเฮงดีโมบายนะครับ10ท่านแรก ผมมอบให้เลยคนละ1ตัวนะครับ เครื่องทรูพร้อมซิมและเติมเงิน100 บาทด้วยนะครับ สำหรับ10ท่านแรกนะครับเรามาทำบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมรับคำท้านะครับ